อ๋อครับท่านผู้ชมนี้ผมใช้ตัวของเนี่ยครับ หนวดกุ้งดิจิตอลแบบ Active นะครับ แบบ Active ไหมก็คือ มันมีสายนะครับ USB ให้กับเราแล้วก็มีขั้วต่อตัวของสายอากาศให้นะครับ เมื่อท่านผู้ชมรับไปนะครับ ซื้อสินค้าไปเนี่ยก็เอาตัวที่เป็นขั้วต่อสายอากาศต่อเข้าด้านหลังทีวีดิจิตอลทีวีที่เขาบอกว่าเป็นรุ่นมี tuner ในตัวนะครับ แล้วก็เอา USB เสียบก็จะเป็นการจ่าย power ให้กับเขาและท่านก็หาจุดวางดีๆนะครับ จุดวางที่มันโปร่งนะครับ ไม่มีอะไรบดบังนะครับ นี้ผม เป็นช่อง MCOT นะครับที่กำลังถ่ายทอดสดฟุตบอล ซึ่งเย็นนี้ช่องนี้จะมีการถ่ายทอดสดตัวของบอลโลกด้วยนะครับ และแน่นอนครับวิธีการอย่างนี้ท่านผู้ชมจะจอไม่ดำแน่นอนนะครับ เพราะเป็นการรับสัญญาณจากภาคพื้นนะครับมารับชมนะครับ ก็ใครนะครับ ยังไม่ได้มีเสาอากาศ หรือไม่ได้ติดตั้งเสาอากาศภายนอกนะครับ ตัวเสาอากาศตัวนี้เป็นโอ้โหผมบอกได้เลยว่ามันชัดและมันสะดวกมากนะครับ และราคาก็ถูกด้วยนะครับ ก็ ผมสร้างลิงก์เอาไว้แล้วนะครับ กดไปจากลิงก์ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสมเกินราคาแน่นอนนะครับ กับเสาอากาศดิจิตอลทีวีแบบหนวดกุ้งที่มีภาคไฟ USB ขยายสัญญาณให้กับเรานะครับ ก็การต่อก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นการตัวขยายสัญญาณนะตอนนี้ท่านผู้ชมนี่ถ้าท่านวางนะครับเนี่ยผมวางตรงนี้เดี๋ยวผมลองยกมาวางตรงนี้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมลองทำนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมลองปั๊บมันบอกสัญญาณหายเลยนะครับเดี๋ยวไม่สัญญาณไม่หายแสดงว่าเมื่อกี้ก็แสดงว่ามีปัญหาขึ้นมาจากตัวของภาคพื้นแน่เลยแต่พยายามวางไว้ในจุดอย่างนี้นะครับ แล้วท่านก็จะได้ดูบอลโลกได้อย่างไม่ขัดใจนะครับ ไม่มีจอดำนะครับ แล้วก็ต่อง่าย ๆนะครับ เด็กผู้หญิงคนชราก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญขึ้นไปปีนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไปจากลิงก์ของสินค้าได้และขอบคุณ ร้านที่สนับสนุนสินค้ามาให้ผมรีวิวด้วยนะครับ